ถึงแฟนสาวศรีสะเกษ พอเคยรักกัน จากกันไป จนสุดเขตก็เพราะรักเป็นเหตุพ่อแม่นั้นจึงให้ วัน ปีเดือนถึงมันจะผ่าน แต่ใจ น้องกลางยังรักภักดีเสมอ ชายอื่นหมื่นแสนมากีดไม่เคย ยึดมาอัน เสมอ แม้พ่อแม่เธอ กีดกัน จนให้กันหนึ่งขึ้นมาสาวเมืองศรีคอยท่า สัญญาของเราน้องยังจำได้ วัดสากำแพง อธิษฐานรวมกับพี่ชายจะรักกัน จนตายทำไมพี่ชายจึงต้องจากจร ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เพิ่งเห็นหน้านะคะ งานเขาเริ่มตั้งแต่เมื่อวานทำไมเพิ่งมาล่ะคะวนขอให้พี่หวนคืนนาสาวเมืองศรี คอยจนตายทำไม พี่ชายจึงต้องจากจรอยากมาเพลงยัง มาเด้อพี่น้องเด้อยาโสธรใจหำหอนอยู่น้ำตาไหล เคยเดินเคียงอายปีกายงานบุญบั้งไฟวิมานสวนแทน แงนเบิ่งออกหน้าค่ะ น่าจะมาตั้งแต่เมื่อเช้าไปไหนอยู่ตัวเอง โอ้ขอบคุณด้วยค่ะเด้อมาล้างมาล้างมาเด้อ ดูตนน้องบอเจ้าผู้ต่อตะละลาลาลองเดี๋ยว มันเสือบ่ได้สาดผู้สาวไร้คำว่าจาตักแม่น้ำทั้งหามาให้สัญญาให้เฮาคืน เอาผู้เดียวก็ได้บ้างมือนี่ เนี่ยมาแล้วแม่อบต กะละวาดังต่ำอีมาลุ่มมุมหม่ำคนไม่จานตั้งท่า3 2 1ไป อยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปตามลมละละลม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 ตีป่าดังมาทนทน สังหัวใจใจให้มันห่าง ขึ้นมาแน่แอม เฮ้ยจะได้ไปเถอะกูเอาเบ็ดมือเบ็ดเว้นคัก กระตามาใจให้แน่เงินอะไรมาหลายแห่
แค่ว่าครับ20
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มสะเดาหวานchannel คือเก่าพี่น้อง ว่าที่เป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศหนุ่มสะเดาหวานก็ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคน ครับวันนี้หนุ่มสะเดาหวานก็มา ร่วมงานบุญลอยกระทง อยู่ที่วัด หนองอารามของเฮาอยู่ที่ตำบลดูอำเภอสมานจังหวัดร้อยเอ็ด ครับมื้อนี้พี่น้องทางหนองอารามเพิ่นก็ได้จัดการจัดงานลอยกระทงประจำปี 2567 พี่น้อง ซึ่งหนุ่มสะเดาหวานก็เดินทางมาตั้งแต่ช่วง6 โมงกว่าๆพี่น้อง วันนี้ก็สิมา ขอขมาสายธารแม่น้ำคงคา หลังจาก ปีหนึ่ง เทียมีเทื่อหนึ่งพี่น้องหลังจากปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งลอยกระทงการลอยกระทง มาขอขมาแม่น้ำคงคานะครับเนาะพี่น้องกำลังหลั่งไหลเข้ามา ลอยกระทงมาขอ พรมาขอขมาแม่น้ำคงคาของเฮา ซึ่งพี่น้องก็ได้นำกระทงมาเป็นกระทงทำเองก็มีเนาะครับเนาะพี่น้อง เป็นกระทงทำเองทำโดยขนมนะครับขนมปัง อย่างสวยงามนะครับเนาะ เพิ่งจะลงมาลอยกันบ่กี่คนนะครับก็อยู่ประมาณสัก20-30กระทงไปแล้ว หนุ่มสารวานก็จะพี่น้องชมบรรยากาศช่วงกลางคืนไปนำนะครับเนาะหลังจากที่ ลอยกระทงแล้ว หนุ่มสารวานก็ได้ กระทงมาอย่างงามพี่น้อง อย่างงามเลยเนี่ยมาลอยกระทง20 บาทพี่น้อง เป็นกระทง ก็เป็นกระทงสายนะพี่น้องนะกระทงเดียว สายเดียวพี่น้องมาเดียวเดียว ลอยนำกันนะพี่น้อง FC นะมื้อนี้ ม่วนๆนำกันครับอยู่ที่วัดหนองอาราม ตำบลบ้านดูอำเภอสมาดจังหวัดร้อยเอ็ดของเฮาพี่น้องนักร้องกำลัง ทำการร้องเพลงพี่น้อง กำลังร้องเพลงกำลังม่วนกันเลยครับ ขอขมาแม่น้ำคงคาแป๊บหนึ่งครับ พี่น้องทำการลอยแล้วครับ ไปว่าไปเอาเบิ่งกันพี่น้อง
แต่น้องบอกว่าจะตีกันจะตีกัน
กำลังไปแล้ว
โอ้ก็เจ็บก็เจ็บ
ไปแล้วพี่น้อง
ขอบคุณนะคะ
อย่างงาม แสงสีเสียงสุดยอดครับ เป็นประเพณีประจำปีของวัดหนองอารามหรือว่าบ้านหนองอารามของเราพี่น้อง อย่างงามเลย ระบบแสงสีเสียงคนจัดได้สุดยอดครับ สะท้อนแสงสะท้อนน้ำอย่างงาม
ในรอบค่ำคืนนี้นะคะ
พี่น้องกำลัง
แขกท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย
หลั่งไหลมากนะครับเนาะ
น้องๆพี่ๆทุกคนที่มาเที่ยวในคืนนี้อย่าเพิ่งกลับนะคะจะมีรำบวงสรวงนะคะตอนที่พระคุณเจ้าจะ ไปปล่อยกระทงนะคะ
ครับผมกสิพาพี่น้อง FC เฮา ย่างเมืองรอบๆจุดเพิ่นจัดงานเนาะพี่น้อง ทางพระอาจารย์เพิ่นก็มาจุดเป็นไฟผุน้อยๆนะครับตับไว้ เป็นอย่างสวยงามพี่น้อง ประเพณีของวัดหนองอารามของเฮา อย่างงามเลยพี่น้อง
หมูเจ้าก็จะเป็นมะนังเบิ้งขักเนาะก็เป็นเบิ้งหนังผีเด้
ครับฟังข้างบนนี่ก็เป็น
เว้
ทาง
ย
นักร้องนะครับเนาะเวทีกำลังร้องเพลง
นั่งจะรอเสแลอยู่ปานเบิ้งหนังผีอะไรท่าน เราลงไปมวนนักกันแน่ ฮะ แล้วก่อน
ครับมื้อนี้15ค่ำนะครับเดือน12มีฟ้าเหลี่ยมนะพี่น้องนะ พระจันทร์ก็ขึ้น สุดยอดแล้วครับแต่ว่ามีเมฆมีก้อนขี้ฟ้าบังไว้ ฝั่งทางทิศใต้ก็รู้สึกว่าสีฟ้าเหลี่ยมอยู่ฝั่งทางเมืองอุบลทางศรีเกียรติ
น้อง
อากาศมื้อนี้มีโอกาสตกครับมีโอกาสตกฟ้าเหลี่ยมอยู่ มีโอกาสตก
ที่เมืองใหม่
รุ่นไฟกันครับมื้อนี้สิตกบ่ตก
น้ำตาไหล ลงแก้มยายเหือง
ก็ยังตามหาเลี้ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอเจ็บใจแท้เด้จนว่ายังส่งกะจอรอภาพบ่อยาก
ผู้ใหญ่บ้านอย่างเงี้ยนะฮะเทียไม่ลมตีกัน
มาพ่ออายมารอไผนออยู่ข้างเด้งดึง
เฮ้ย ลองซอยนี่ไหมล่ะ
คู่แล้วคู่แล้วใจไม่แป้วให้บ่เศร้าใจเราเข้ามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึง
เขาลอง
ตะลึงน้องมายืนเจอสัญญานัดเจอบ่เห็นอาย บ่เห็นน้องยังใจเย็นเย็น
ครับ พ่อแม่ของท่าน นะครับ เตรียมความพร้อมซะก่อนจังจุดเด้อครับเด้อเทียน เตรียมความพร้อมซะก่อนจังจุดเดี๋ยวร้อย ไปดู บึงหนองอารามนะครับ ตัวน้อยเสียงไง เสียงกับอยู่ไกลจะน้อยหนึ่ง มียัง เอาพี่น้องครับได้กระทงแล้วกับมานั่งอยู่นี่เลยนะครับเด้อ
ครับเก็บภาพบรรยากาศยามคืนครับพี่น้อง FC วันนี้เป็นมื้อลอยกระทงของบ้านหนองอารามของเฮานะครับ
เนี่ยมานั่ง มานั่งอยู่นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาว่า
ประจำปี 2567
เดี๋ยวนี้
พี่น้องกำลังหลั่งไหล เข้ามาเที่ยวกันเที่ยวงานนะครับ เก็บบรรยากาศ กลางค่ำกลางคืนมื้อนี้ วันลอยกระทงขึ้น15ค่ำนะครับเดือน
จะเฝ้าจุด ธูปจุดเทียนเด้อมันสิหมดก่อน
12 พี่น้อง
เอาจุดอันนี้ก็สิเพิ่นสิว่าจบแล้วก็
ของเฮากำลังหลั่งไหลเข้ามา
หมดพอดี ธูปกับเทียน เพราะว่ามีคำกล่าว ก็อยู่หาบอน ในรอยเท้านี่ก็คือเหยียบอยู่ตรงแม่น้ำยมนาภาระพีที่เป็นอินเดีย ตัวนี้ก็ยังนั่งอยู่เพราะว่าผู้เจ้าอธิษฐานไว้แล้วก็เหยียบ ทำนะครับ ยิ่ง
โอ้เครื่องบินมาพอดีพี่น้อง เครื่องบินโดยสารมาพอดีเลย
ฉะนั้นจะบอกจุดเทียนเด้อ จุดเทียนจุดธูปแล้วจะที่บอกจบหมดพอดีดับก่อนก็ได้ดับก่อนจะไปจุดอยู่บอนสี่ร้อย ดับก่อน ที่เบิดก่อนก่อนน้ำเบิดแล้ว ที่เบิดเทียน ดับก่อน แต่ถ้าจุดจะดีก็เบิดเดี๋ยวนี้นะบ่ได้ไปหอดน้ำครับ เอาครับเตรียมพร้อมไปเตรียมพร้อมแล้วครับ ดับไปก่อนดับไปดับเทียนไปก่อนถูกไปก่อน สิเบิดก่อนสิเบิดก่อน สิบอกโดนอยู่แต่ที่บ่บอกกันดอกบอกก่อนได้เนาะ รอทุกคนบ่ไหว เป็นการนอบน้อมพระรัตนตรัย ก่อน จะสิทำสิ่งที่ดีๆ หันดมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมกาลังกะโลมาเส นะโม ตัส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะยังอิมินา อะยัง ปะทีเตนะ โม
บ่โดนนะครับผมไปร้อยเดี๋ยวเพิ่นจะขึ้นมา ทางลูกหลานบ้านหนองอารามเพิ่นก็สิได้มาล่ำให้เบิ่งนะครับ ได้รับชมนะครับพี่น้อง อยู่เบิ่งสะก่อนนะครับ ใช้เวลาบ่โดนนะครับใช้เวลาบ่โดน พี่น้องหลังจากที่พ่อแม่พี่น้องลอยกระทงแล้วนะครับ รอเบิ่งจะข้าวนึงนะครับลูกหลานก็ นะ ลูกหลานที่มาล่ำ เอาลูกหลานที่ไปลอยกระทงสะก่อนบอก นะ พระอาจารย์บ่ท่านหัวใจว่ากำหนด ล่ำอย่างย่ำเลย มีเงินแถมบ่เห็นสาขาวมันแถมให้หลังจากที่พระอาจารย์เป็นลงไป ลอยกระทงแล้วนะครับหน่อย บูนมขึ้นกำเนี่ยไปลอยมองได้ก็ได้นะครับว่าถ้าเป็นน้ำ ที่เห็น นามอง
ลมแห้ง
เอาป้ายเลย จับเนี่ย เเนี่ย บอกว่าให้บอกว่า เห็นหงบ่ หนาว อาจารย์นะ เอาผ้าขึ้นไปหน่อยก็ได้มันแจ้งนั่น พับผ้ามันเห็นแต่หลอดไฟ
สายไฟอยู่เทิงอาจารย์ยับไปอีก เลื่อยไปอีกครับ
นี่ล่ะไฟ นี่ พกไฟ พับผ้าขึ้นได้ไหม มันเห็นแต่หลอดไฟมันก็แจ้งอยู่เกิน เอาเป็นได้บ่ เอาเป็นบ่ได้ก็บ่เป็นหยังหรอก